เรามาถึงก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพันธุ์ที่ดอกเดียวนะคะ ดอกเดียว สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่านะคะ เพชรก็ตื่นขึ้นมารับแสงอรุณที่สดชื่นสุดๆค่ะ มาอยู่ที่สวิตค่ะ บ้านน้องสาวค่ะ แค่3 วันนะคะตอนแรกว่า2 วัน เปลี่ยนใจเป็น3 วันค่ะ ก็บอกได้ว่าสดชื่นค่ะ ดีกว่าโรงแรมหลายเท่า ได้มาเจอหลานชาย น้องสาว ก็อบอุ่นกันพอสมควรค่ะ เสียดายอยู่กันน้อยไปหน่อยค่ะ บ้านน้องสาวเพชรมีสวนที่สวยมีน้ำตกนะคะ มาดูค่ะ สระบัวและก็ปลาค่ะ เป็นสิ่งที่ชอบบรรยากาศดีสุดๆค่ะ แต่สักพักนะคะ เดี๋ยวก็จะร้อนขึ้นไปที่ 30 กว่าองศา บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาดูได้ยากมาก ที่นอร์เวย์ไม่มีนะคะ บ้านเพชรไม่มีสระบัว ไม่มี สระ ปลาให้เห็นค่ะ เดี๋ยวเพชรก็จะไปออกกำลังกายค่ะ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง เพื่อที่จะให้ ร่างกายกลับคืนมาหลังจากที่กินเที่ยวมาหลายวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศชนบทของสวิตกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ เพชรจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปวิ่ง แล้วก็เดินนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเดินมากกว่าค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเหนื่อยนั่นเองค่ะ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ 9:30เนี่ย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ ว่าเราจะหาอาหารในป่าได้ไหม คือสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำของใกล้ๆบ้านนะคะ เสียค่าเข้าไม่รู้เท่าไหร่นะคะจำไม่ได้ปีที่แล้วมาแล้ว ค่าเข้า90โครนค่ะ เอ้ย หกเจ็ดหกไม่ค่าเข้า6-7ยูโรนะคะ6-7ยูโรก็ ประมาณ70 60-70โครนค่ะ ส่วนเงินไทยไปคิดเองค่ะ 3.3 เงินค่าเงินบาทแข็งมาก ผู้คนก็ออกกำลังกายกันนะคะ เพชรก็ออกเหมือนกันค่ะ สนามฟุตบอลค่ะ ลูกชาย ก็มาซ้อมที่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมในการซ้อมค่ะ เขามีโปรแกรมในการซ้อมฟุตบอล แม้ว่าจะหยุดพักผ่อน แต่โค้ชของเขาก็ยังให้ตารางการซ้อมนะคะ เพชรก็หาลูกเปรี้ยวๆค่ะ แต่ว่าปีนี้ ไม่เห็นมีเลยค่ะ มีแต่ต้นไม่มีลูกค่ะ บรรยากาศชนบทนั่นคือหญ้านะคะ เขาปลูกหญ้าเพื่อเลี้ยงวัว ไม่มีกอไผ่ให้เราแกง เดี๋ยวเพชรจะเดินทะลุบ้านเขา นี่ก็ใช่นะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้นนี้ไม่ใช่ นี่คือนาข้าวที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เกี่ยวเรียบร้อย เก็บฟางไว้เรียบร้อย นี่คือเจ้าของฟาร์มนะคะ ก็จะมี โรงเก็บรถของเขาแล้วก็บ้านพักอาศัยค่ะ เราก็วิ่งลงมาทางนี้นะคะ ก็จะป่าข้าวโพดค่ะ อยากเอามาทำขนมมาก ขนมจากนี่ค่ะ ใบข้าวโพดเขียวชอุ่มเชียวค่ะ คราวก่อนงวดเพชรมาวิ่งนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นทานตะวันค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้ค่ะ จะเป็นข้าวโพด ปีนี้เขาก็ สลับผลัดเปลี่ยนค่ะ ในการ ทำไร่ปลูก ข้าวโพด ปลูกสวน ปลูกอะไรนะ ปลูกพืชพันธุ์ค่ะ เขาก็จะมีที่เป็นแปลงใหญ่เลยนะคะ เจ้าของเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขาจะสลับกันทุกปีค่ะ เขาจะไม่ปลูก พืชชนิดเดียวกันเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทุกปีทุกปีค่ะ เรามาถึงเขาก็แก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพันธุ์ที่ดอกเดียวนะคะ ดอกเดียว ดอกเดียว น้ำมันพืชนะคะ นี่คือนกมาเจาะเรียบร้อยแล้ว Switserland ปั่นจักรยานไม่ใส่หมวกกันน็อกเหมือนนอร์เวย์นะคะ ชีทำได้ <laughs> ล้มไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ผักขมค่ะ เราไม่ต้องไปเก็บผักยากเลยนะคะ มาเก็บที่นี่เลย เป็นผักขมที่เพชรชอบทานค่ะ แต่ว่าถ้าเขาทำใหม่ๆนี่มันก็จะไม่แก่นะคะ ส่วนใบนั้นก็ผักขมเช่นกันค่ะ เป็นต้นหัวไชเท้านะคะ ใหญ่มาก ตัวนี้เขาเอาไปทำน้ำตาลค่ะ หัวไชเท้าที่สวิตเขาก็เอาไปกลั่นเป็นน้ำตาลนะคะ วิวช่างสวยสุดๆค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศชนบทที่ Switserland นะคะ อยู่ในเมือง Zurich ค่ะ แต่ออกมาข้างนอกนิดนึงค่ะ ประมาณ 20 นาทีจาก Zurich นะคะ ก็ใช้เวลาไม่เยอะค่ะ แต่เราก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามทั่วไปค่ะ เรียกได้ว่าสวรรค์จริงๆค่ะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีผู้คนวิ่งนะคะ แต่ก็มีบ้างค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งในป่าค่ะ เพราะว่าในป่าก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ เราก็มาถึงป่าแล้วค่ะ เพชรก็เจอต้นโอ๊ก มันคือต้นโอ๊กใหญ่ๆนะคะ ให้ความร่มรื่น ส่วนคนแก่คนเฒ่าเขาก็มาเดินค่ะ เขาเดินที่นี่ อากาศจะเย็นสบายค่ะ เมื่ออยู่ร่มนะคะ ไม่ร้อนค่ะ เพชรวิ่งมาได้ไม่นานค่ะ ประมาณกี่กิโลเนี่ย 2 กิโลก็เริ่มหอบแล้ว หอบแฮกๆ คือวิ่งไปหยุดไปถ่ายไปอะไรเงี้ย ก็ยังหอบ นั่นสัญญาณเตือนว่าร่างกายเธอแย่แล้ว ต้องออกกำลังกายได้แล้ว
นี่คือต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
จะมีอยู่ทั่วป่านะคะ ต้นนี้ยังไม่มีลูกค่ะ เพราะว่าน่าจะเพราะแดดนั่นเอง แต่พอเดินมาหน่อยนึงค่ะ พระเจ้าช่วยแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ นี่คือแบล็คเบอร์รี่ เขาก็จะมีคู่รักเดินข้างหลังเพชรนะคะ จับมือกันไปสองตายายค่ะ เรียกได้ว่าสดชื่นทุกครั้งค่ะ ที่เจอพวกเขาค่ะ แล้วก็เราก็ทักทายตามมารยาทนะคะ ทักทายกัน นี่แหละค่ะ ชีวิตชนบท คือเป็นอะไรที่ไม่ต้องรีบเร่งอะไรมากมายค่ะ ผลไม้ก็มีเก็บกินอยู่ทั่วไปนะคะเพชรก็ไม่เข้าใจว่าปีนี้ทำไมมันช้าจัง หรือว่าเพชรมาเร็วเกินไป ตอนนั้นเพชรก็มาในช่วงนี้นะคะ แต่ลูกแบล็คเบอร์รี่จะขึ้นเต็มทั่วป่าเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ หัวไชเท้าฮะ มันเขาบ่ได้ เอาบ่เราเห็นทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ต้นโอ๊กค่ะ อายุหลายร้อยปีมากคิดว่าเขาก็จะหักโค่นล้มเพราะว่าหลายร้อยปี ต้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ กินได้หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะ ส่วนนี่ฮิวเบอรี่ฮิวเบอรี่ทำน้ำซอฟ น้ำซอฟก็คือน้ำหวานนั่นเองค่ะ ปีนี้ไม่รู้เพชรจะได้ทำกับนักเรียน น้องสาวบอกว่าเกะผักขี้เหล็กมันใช่เหรอ มันน่าจะแค่ป่าหรือเปล่า แต่ที่นอร์เวย์เราไม่กินนะคะ อยากเจอผักหวานป่า แบล็คเบอร์รี่มีอยู่ทั่วไปค่ะ มีผักขมอีกชนิดหนึ่งด้วย นี่คือการเปรี้ยวๆที่เขาปลูก ดูค่ะเพื่อนๆ เราเอาไว้ทำแยมนะคะ หรือไม่ก็เอาทำซุปค่ะ แต่ว่าคนไทยเราเอามาจิ้มพริกเกลือช่วยได้ค่ะ เปรี้ยวมากได้ใจแก้ขัดได้ดี ผักขมอยากได้เมล็ดไปเพาะค่ะ แต่มันไม่มีใบแก่เลย ดอกนี้สวยมากค่ะ เห็นน้องสาวบอกว่าเป็นต้นงานะคะ งาฝรั่ง เขาก็ปลูกเป็นร่องยาวไปค่ะ แต่ว่าเพชรทะลุเข้าไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางให้เข้าค่ะ ก็สวยงามนะคะ อีกแบบนึง แน่ใจว่าเป็นง่าบ่แม่นหญ้า ข้อมูลไม่แน่นนะคะ ที่บอกว่าต้นงานี่มันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ ดูแล้วน่าจะหญ้ามากกว่านะคะ นี่คือโรงสีข้าวบาเล่ค่ะ น้องสาวบอกนะคะ แดดเริ่มมาอย่างแรงแล้วค่ะ ดิฉันไม่มีที่หลบแล้วนะคะ ดิฉันอยู่กลางท่ามกลางแสงแดดกับธรรมชาติที่สุดๆค่ะ เดี๋ยวเพชรก็จะวิ่งต่อโรงสีข้าวนะคะ แล้วก็มีบ้านพักอาศัยด้วยค่ะ เขาก็จะปลูกดอกไม้ต่างๆ ชนิดต่างๆ นานา แล้วก็ต้นแอปเปิลอยู่หน้าบ้านนะ พระเจ้าช่วยเพชรเห็นดอกทานตะวัน ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่มาก
เท่ากับกระด้งเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมีต้นหน่อไม้ฝรั่งด้วย บรรยากาศสุดยอดมีมะยมด้วย ขอเก็บได้ไหมอ่ะ ไม่กล้าไปเก็บนะคะ หน้าบ้านเขาโจ่งแจ้งกันไป เรามาดูค่ะ ฝั่งทางนี้คือเขาเรียกว่ามันฝรั่งนั่นเองค่ะ นี่มันฝรั่ง เป็นแปลงมันฝรั่งเป็นร่องสูงๆนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่มันฝรั่งนะคะ มันคือหินค่ะเพื่อนๆค่ะ มันฝรั่งทั้งแปลงเลยค่ะ มันฝรั่งที่สวยคือดอกชบาค่ะ ดอกชบา อุ๊ย เจอดอกนี้ เราสามารถเก็บไปใส่แจกันได้นะคะเนี่ย ดอกอีหยังนี่ เพชรก็เห็นค่ะ เห็นหนุ่มโรงสีหล่อมาก ไม่รู้เจ้าของหรือว่า อุ๊ย ตายหน้าฉันเป็นขนาดนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะ นี่คือเขากำลังปลูกใหม่ค่ะ แม่เพชรก็ไม่รู้ว่าเป็นปลูกเขาจะปลูกอะไร แต่ที่แน่ๆคือผักขมก็จะเกิดขึ้นเต็มรอบๆนี้ค่ะ เมื่อเขาได้น้ำค่ะ นี่คือ น่าจะเป็นกะหล่ำหรือว่าดอกกะหล่ำนะคะเนี่ย ทั้งแปลงเลยค่ะ โดนตัดไปเรียบร้อยเหลือแต่ต้นค่ะ อยากเห็นได้ชัดนี่คืออะไร บรอกโคลีใช่แล้ว เพชรว่าน่าจะเป็นบรอกโคลี ส่วนตัวนี้คือ ว่านเอ็นจืดเพศผู้หรือเพศเมียเพชรก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเพศเมียค่ะ เพชรวิ่งตามมานะคะนึกว่าเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ที่ไหนได้ทั้งแปลงเป็นหญ้าค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะ แต่ก็สวยนะคะสวย บ้านผู้คนค่ะ ถึงในเขตบ้านแล้วอู้ดอกอะไรนี่สวยจังเลยมันคือดอกหญ้าแน่ๆเลยเพชรว่า ดูค่ะ ใหญ่และสวยด้วย ว้าว ดูว่าใหญ่ขนาดไหนอะ เท่ากำปั้นเลยนะเนี่ย แต่ก็สวยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ บ้านผู้คนจะเป็นบ้านหลังเดียวค่ะ เป็นบ้านหลังเดียวมีพื้นที่แล้วก็เขาก็จะปลูกพวกดอกไม้ไม้ประดับและก็ผลไม้ต่างๆค่ะ ถือว่าถ้าเป็นหน้าดอกไม้นี่เพชรคิดว่าดอกไม้น่าจะเยอะน่าดูค่ะ เป็นบ้าน ทรงแบบว่า เมืองไทยเราก็มีค่ะ จะใช้อิฐเสียมากกว่านะคะ ไม่ค่อยมีไม้ค่ะ มองหาไม่ค่อยมีไม้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับนอร์เวย์ เพราะนอร์เวย์นี่จะเน้นไม้ค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของเรามีป่าไม้เลยต้องใช้ไม้นะคะ แต่ที่นี่ใช้อิฐค่ะ ตอนนั้นมันเท่าไปยางคือจังทางฝนเด้ ถ้าได้ไปน้ำอยู่บ่ มีรถไถด้วย ไม่ใช่รถไถสิรถพ่วงนะคะ ส่วนนี้คือสไตล์เก่าๆเลยค่ะ ที่อิฐผสมกับไม้นะคะ ข้างหลังเพชรนี่เป็นบ้านแบบโมเดิร์นค่ะ เพิ่งสร้างใหม่ค่ะ นานๆทีจะเห็นนะคะ นี่ตรงนี้คืออะไรกำลังสร้างบ้านแน่นอนค่ะ เขายังอนุรักษ์บ้านเก่าแก่ได้ดีมากค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราค่ะ หรือค่ะทำใหม่เลย เป็นสไตล์โมเดิร์นอะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่ถือได้ว่าเขา เป็นการอนุรักษ์ได้ดีมากๆค่ะ นี่คือคลองรอบเมืองนะ คลองรอบเมืองในสมัยก่อนค่ะ สไตล์เก่าๆ เข้าไปทางนี้บ่ ตอนนั้นไปทางผลแจสนามฟุตบอลแล้วก็นั้นเราเดินทางนี้ มาทางพี่ นี่คือคอกม้านะคะ ก็จะมีม้าข้างในค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นมาข้างหน้าเลยนะคะ กลิ่นของขี้ม้าเขาก็ทิ้งขี้ม้าอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะ เอาขนไปทิ้งอีกทีหนึ่งคิดว่านะคะ แต่กลิ่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ กลิ่นไม่แรงหอมชื่นใจ ดูบ้านหลังนี้ค่ะ สีม่วงเขาทำหน้าต่างสีม่วงนะคะ สำรวจร้านนะคะ เครื่องดื่มถือว่า ยังถูกกว่านอร์เวย์นะคะ อาหารก็ไม่แพง เท่านอร์เวย์ เป็นสวนข้างทางค่ะ ก็จะมีคนแก่นะคะ เขาก็ทำสวนกันค่ะ สองผัวเมีย ดูแล้วก็อบอุ่นค่ะ ไปอีกทาง บ่แม่นคนที่มันเฮาเจอกันว่าหั่นน่ะบ่ ที่อยู่ในป่า ตัวนี้ก็สวนนะคะ เป็นผักสวนครัวค่ะ มีพริกด้วย องุ่นเห็นไหมคะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศชนบทของ Switserland นะคะบริเวณบ้านน้องสาวเพชรค่ะ ก็จะมีการเพาะปลูกพืชผักหลายๆชนิดค่ะ แล้วก็มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ แต่ว่าเพชรไม่ได้พาเพื่อนๆไปชมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆไปชมสวนผักคนไทยค่ะ ไว้ปลูกเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจคลายเหงาคลายความคิดถึงบ้านนั่นเอง โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง มาดูชีวิตชนบทใน Switserland จะเป็นอย่างไรคลิปหน้า สวัสดีค่ะ